กลิ่นอะไรนะทำไมเหม็นจังเลย อ๋อ เด็กๆไม่เก็บขยะนี่เอง ส่งกลิ่นแรงมากๆเลย แล้วขยะก็หล่นเต็มพื้นเลย สวัสดีค่ะ เด็กๆอนุบาล2/2ที่น่ารักนะคะ วันนี้พบกับคุณครูฟางเช่นเคยนะคะ เอ๊ะ สัปดาห์นี้เราเรียนอะไรนะ เด็กๆสังเกตตรงที่คุณครูฟางยืนเลย แล้วครูฟางก็พูดว่าเมื่อกี้เหม็นกลิ่นอะไรใช่ไหมคะ สัปดาห์นี้เรียนหน่วยตาวิเศษนะคะ เอ๊ะ หน่วยตาวิเศษเรียนเกี่ยวกับอะไรนะ เด็กๆอยากรู้แล้วใช่ไหมล่ะ ตามคุณครูฟางไปเลย
หน่วย หนูน้อยตาวิเศษ เด็กๆมาดูกันนะคะ ว่าทำไมเราต้องเรียนหน่วย หนูน้อยตาวิเศษนะคะ ดูจากภาพจะมีเด็กผู้ชายอยู่กับถังสีก็คือถังขยะนะคะ เอ๊ะ เราจะเรียนหน่วยนี้เพื่ออะไรนะ แล้วหน่วยนี้ก็จะสอนเกี่ยวกับอะไร เด็กๆตามคุณครูมาเลยค่ะ ก่อนจะทิ้งขยะทุกครั้งนะคะ เด็กๆต้องรู้จักวิธีการแยกขยะ แล้วก็เรียนรู้ว่าขยะแต่ละชนิดจะเอาไปไว้ที่ถังสีอะไรบ้างนะคะ วันนี้ตามคุณครูมาเลยค่ะ ใบแรกที่เด็กๆเห็นคือถังขยะสีเขียว เป็นขยะเปียก คือขยะที่เน่าเสียและย่อยสลายได้เร็ว สามารถนำมาทำปุ๋ยหมักได้ เช่น ผักผลไม้ ใบไม้ เศษอาหารต่างๆ ถังขยะใบที่สองเป็นใบสีเหลืองนะคะ เรียกว่าขยะรีไซเคิล คือขยะที่สามารถนำกลับมาใช้หรือขายได้ เช่น แก้ว ขวดพลาสติก กระดาษต่างๆ กล่องกระดาษต่างๆ สามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้นะคะ ถังขยะใบที่สามนะคะ คือขยะทั่วไปนะคะ ถังสีน้ำเงิน ขยะทั่วไปคือขยะที่สามารถย่อยสลายได้ยาก แต่ก็สามารถย่อยสลายได้นะคะ แล้วก็นำมารีไซเคิลได้ แต่จะไม่คุ้มค่านะคะ เช่น แก้ว แก้วพลาสติก ถุงพลาสติก กิ่งไม้ แล้วก็โฟมค่ะ ถังขยะใบที่สี่นะคะ เป็นถังสีแดง เรียกว่าขยะอันตราย ขยะอันตรายคือขยะที่มีสารปนเปื้อน เป็นอันตรายต่อสิ่งมีชีวิตและสิ่งแวดล้อม เช่น ถ่านไฟ หลอดไฟ สเปรย์ฆ่าแมลง น้ำยาล้างห้องน้ำนะคะ แบบนี้จะนำมารีไซเคิลไม่ได้นะคะ นอกจากเด็กๆจะรู้วิธีการแยกขยะแล้ว เด็กๆยังต้องเรียนรู้วิธีการกำจัดขยะด้วยนะคะ วิธีการกำจัดขยะก็มีหลายวิธีเช่น การเผาขยะ การฝังกลบ การนำมาใช้ใหม่หรือเรียกว่ารีไซเคิลค่ะ วิธีการกำจัดขยะนะคะ การเผาขยะเป็นวิธีที่ง่าย แต่เด็กๆทราบไหมว่าการเผาขยะมีผลเสีย เพราะการเผาขยะจะทำให้เกิดมลพิษจากควันนะคะ วิธีการฝังกลบขยะนะคะ ต้องฝังในพื้นที่ที่ห่างไกลจากผู้คน เพราะมีผลเสียที่เกิดขึ้นคือ ขยะจะส่งกลิ่นเหม็นมากๆ แล้วน้ำในบริเวณนั้นจะเน่าเสียด้วยค่ะ ต้องฝังกลบให้ห่างจากชุมชนนะคะ สำหรับวิธีการนำมาใช้ใหม่หรือเรียกว่ารีไซเคิลนะคะ ซึ่งปัจจุบันนี้นิยมใช้วิธีนี้กันมากๆเลยค่ะ การนำขยะมาใช้ใหม่เป็นวิธีการหนึ่งที่ลดปริมาณขยะให้น้อยลง โดยนำวัสดุที่เราใช้แล้วมาดัดแปลงเป็นของชิ้นใหม่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นขวดน้ำแก้วกระดาษนะคะ หรือว่าถุงเท้าหลอดดูดน้ำต่างๆนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ ในคลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะสำหรับคลิปวิดีโอที่คุณครูฟางนำมาฝากเกี่ยวกับวิธีการแยกขยะ เด็กๆต้องเรียนรู้วิธีการแยกขยะก่อนนำไปทิ้งที่ถังขยะใหญ่นะคะ เพื่อไม่ให้มีเศษขยะปะปนกันนะคะ สงสารพี่คนที่เขามาเก็บขยะด้วยนะคะสำหรับวันนี้เด็กๆก็ได้ความรู้ไม่มากก็น้อย คุณครูฟางก็จะขอ bye bye ก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ